สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะคะ หมอลำอยู่ที่มอขอนะคะ เป็นงานหมอลำ festival นะคะซึ่งสิมีหมอลำหลายๆคณะมาร่วมตัวกันนะคะมื้อนี้ก็สิมีสี่คณะนะคะเวทีหลักก็สิมีระเบียบวาทศิลป์นะคะ หมอลำขวัญใจแฟนๆแล้วก็เพชรลำเพลินแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยนะคะมื้อนี้เฮาก็สิเดินทางไปหาผู้เฒ่าก่อนนะคะพี่น้องเป็นเวลาเกือบสามทุ่มแล้วนะคะเฮาสิไปสายแหน่จักหน่อยนะคะ บัตรเข้างานน่ะสิประมาณ หกสิบ บาทนะคะจังใดก็ฝากพี่น้องติดตามนำนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปหาผู้เฒ่ากันก่อนค่ะ กำลังย่างไปฟังลำนะคะ เมื่อกี้มองจอรถมันมืดนะคะ พี่น้องก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนี่ย่างไปฟังลำ ก็จอดรถไว้ฟังเอ่อหออากาศนะคะ ปีนี้เขาสิเบิ่งว่าอลังการส่ำใดนะคะ ปีต่อไปเราก็สิกลับมาเบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณแม่เดือนเพ็ญกำลังขึ้นนะคะเราสิตั้งเป้าไปที่เวทีที่คุณแม่เดือนเพ็ญขึ้นเลยนะคะ หมอลำใจเกินร้อยนะคะ ระเบียบวาทศิลป์ด้วยนะคะ แล้วก็ขวัญใจแฟนๆแล้วก็เพชรลำเพลินนะคะ พี่น้อง ดอกอีหยังบุ
ลาง
ฮะ
ทางไกล
บ่มันเป็นทาง อันนี้แหม ข้างหอการนี่แหม
ที่อันเป็นที่ไถนา
หึ
อีพิมพ์อีพิมพ์อีหยังก่อนมันไม่สมัยแม้แต่ผีมันร้องเพลงน้ำปากขายเฮียนขายที่ดินได้
ผู้ใดวะ
อ้าวอี
ค่อยดูแน่เพราะว่าหมอลำไปนอนยังพอดีจบยังมีการเลือกเอาพระเอกนางเอกอีกหลายคนอยู่ครับถือใจในวัตถุที่ก็ต้องขอกราบประทานอภัยหลังจากนั้นอาชีวันที่สิบหก
คนหลายคนหลาย เราจะเดินไปฟังลำกันนะคะ
อาชีไปอ่าสิบหกอาชีไปท้ายละครอีก นั่นก็จะเป็นเรื่องราวเรื่องยังคนรักแม่กลองอันนี้เป็นของพ่ออยู่ช่องวัดช่องวันอินเทอร์เนตของพระราชพรจะไปท้ายกันของคนรักลูกทุ่งอันนั้นช่องสามยองเนี่ยของยองในการไอ้หนุ่มรถไถช่องแปด
อันนี้ระเบียบเวทีระเบียบ คนโคตรหลาย อ่า
ครับ แปดกับซีรีส์กัน หากว่าอ่าขาดตกบกพร่องมองใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับความพร้อมนี่ก็
ลมมันลมมันลม
บ่พร้อมแน่นอนนะครับเพราะว่าเข้ามาบ่พร้อมนี่ว่าบางครั้งบางเพลงพี่น้องอาจจะเห็นว่าแดนเซอร์แดนบ่ทันกันยางบ่ทันกันเพราะว่ามันบ่มีหม่องอยู่ครับบางเทื่อก็ต้องได้ยอมแต่มื้อนี้รับเอารับรองว่าลูกๆต้องได้ซื้อไม่กันเกือบทุกคน
แมนครับเพราะว่าเกิบขาดทุกพี่น้องแดนเซอร์
อ๋ออันนี้สิเป็น โฆษณาหนังนะคะของแม่ฮันนี่นะคะทุกคน
บางคนเนี่ยใส่ตีนต้องเป็นพอยางสิ
ครับ
วาระ หกสิบ ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
คนหลายมากค่ะพี่น้อง
เป็นงานจัดงานหมอลำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศครับ
อยู่ข้างฮานมิกนะคะ
หมอลำใจกันหน่อยเดี๋ยวมีโอกาสมาห่วมบุญห่วมกุศลห่วมงานคำขึ้นมือนี้เนาะนะครับ
เสียงอาย ตามสายลม
ไอ้บอยออกมาแล้วนะคะ
ขอบพระคุณเจ้าของดวงดอกไม้ มอบให้พี่ดีใจลาย พร้อมกับพวงมาลัยพี่บ่ลืมเด้อน้อง แฟนที่เอามาของเป็นแรงใจให้พี่ ทุกราตรีพ่อนาอยากมาเยี่ยมอีกเทื่อสอง จากพี่เป็นของขวัญ
ช่วงไอ้บอยออกพอดีนะคะ
เอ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 
ไม่ได้ยินเสียง บอกยังไม่ได้ยินเลย
เอเอ เป็นสำนวนความจริงที่กันกองมาเว้าได้บ่มียอมแพ้
คนหลายมากๆนะคะ
เห็นเธอดูแลดูแลให้กำลังใจ สิพาก้าวไปให้อายเป็นทางข่าวนะอนาคตเราอายเป็นคนนำ สองเฮามันเฮาพอใจกันคนใหญ่บ่เกี่ยวมีใจเดียวที่สู้เพื่อน้องปกป้องสุนังบ่อังว่ากันถือว่าบุญไหลบุญพี่ชัยมาพบหากแนวคือน้องใจที่ออกให้น้องประคองยามหน้ายามเมื่อยลานังเอ้ยยิ้มให้อายอยู่เลยพอได้สิ้นใจยายเอ็ดให้ความหักกับเจ้ายายเอ็ดให้ความหักอยากแค่ไปนอสิสร้างฝันขอให้บ่อยสิริชัยสิ่งที่ฝันเป็นจริงได้ เอามือถือไม้แปดแแรงใจแล้วไป
เต้นเร็วๆเต้นเร็วๆ
ส่องหน้าโทษทีที่ยังประมาท
เร็ว เต้นก่อนเร็ว
เดินดินราแบบยังอาย เอาเสียงนี้แทนมือกราบแฟน เสียงของ ใจหำฮี หำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจะอากไปแล้วจากอีสานบ้าน
กางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆแต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกหญ้า ถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้าน เรา
ตอนนี้อยู่หน้าเวทีระเบียบนะคะ ปานบุญบังไฟค่ะพี่น้อง
อายเอ้ยอายอย่าหลายใจได้บ่หนึ่งคำขอจากคนที่ฮักอายหลายได้เด้ออย่าไปลอยมีใครคนหลายใจคงบอกมีไผอ่อนสอน ถึงตอนมาขอน้องเป็นแฟนความพูดแม่นแมนบ่หลายแฟนแน่นอนอย่าหลงเสดิร์ดบัดพอผู้สาวไว้อ่อน มาวอนแล้วเกิดทางใจให้ใคร
ร้านน่ากินอยู่ข้างนอกนะคะ กำลังกลับนะคะ บอกว่าได้อัดคลิปอยู่ อันนั้นที่สาสวรรค์นะคะ อะ โอ้ กลับแล้วนะคะ รีวิวบ่สำเร็จนะคะพี่น้องเพราะว่าคนหลายมากๆจะสิย่างไปทางไหนนะคะจะได้กะ ฝากพี่น้องกดติดตามนำนะคะ บ๊ายบายค่ะ กลับฮอดบ้านแล้วนะคะพี่น้อง รู้สึกว่าเกิดอาการหิวข้าวนะคะ นี่ก็สิเป็นแกงบักอื้อนะคะ แล้วก็ แกงส้มนะคะ หรือแกงเทโพนี่แหละ มากินข้าวนำกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามนำนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาพี่น้องพาเลาะอิหยังก็ฝากพี่น้องกดติดตามไว้นำนะคะ ขอบคุณค่ะ